สวัสดีครับผู้ชมครับ พาผู้ชมไปดูบทสรุปเกมในค่ำคืนวันศุกร์หรือว่า Friday Night ครับ เล่นกันที่เซนต์แมรี่ครับ บ้านของเซาท์แฮมป์ตัน จังหวะของเซาท์แฮมป์ตันมาก่อนแล้วยิงด้วยซ้าย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ อดัมอาร์มสตรองครับ โอ้โห ยิงแบบไม่ต้องจับเลยบอลเหมือนจังหวะจะเคลียร์กันมาไม่ดีครับเนี่ยครับ แล้วโดนยิงซัดด้วยซ้ายครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ที่เอมี่มาร์ติเนสจะ ป้องกันแล้วครับ ได้แต่มองเท่านั้น หนึ่งศูนย์ ครับ เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนำ โอกาสอีกครั้งครับ เปิดมาลูกนี้เสาสองลงลงยิง โอ้โห นั่นไม่ถึงสามหลาสี่หลาครับ หลุดไปไกลเลยครับ โอกาสของวิลล่ามาบ้างครับ วิลล่ายิงลูกนี้ก็หลุดออกไปครับแม่มาเหมือนกันครับ เอลกาซี่เมื่อสักครู่ โอกาสของเซาท์แฮมป์ตันอีกครั้งครับ วอร์ดปราวยิง โอ้โห นี่ super save ของเอมี่มาร์ติเนสอีกแล้วครับ แม่ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเหมือนลูกที่เสียไปนี่ กินแกย่านะครับมาร์ติเนส ดูอีกครั้งครับ ยิงลูกนี้น่าจะเข้าไปแล้ว โอ้โห แต่พุ่งปัดมือเดียวสวยเลยครับ ครึ่งหลังครับ แอสตันวิลล่าพยายามเอลกาซี่อีกครั้งยิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟแมคคาที่ครับ โอ้ได้กดเต็มข้อเลยครับ แต่บอลมันไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับ ตรงตัว อีกครั้งลูกนี้ของเซาท์แฮมป์ตันก็หลุดออกไปครับ ขอไปเป็นแอสตันวิลล่าครับ หลุดออกไป มีโอกาสจะจบสกอร์ครับครึ่งหลังดีขึ้น แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ครับ แพ้ไป หนึ่งต่อศูนย์
Um,
หลังเกมครับ กุนซือของแอสตันวิลล่าอย่างดีนสมิธครับ
in the first half,
ที่แพ้มา
second half.
ห้า เกมรวดแล้วครับ ให้สัมภาษณ์หลัง เกม
Sometimes when you go through away results and uh,
โดยทางด้านของดีนสมิธเองก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยยอมรับว่าเล่นไม่ดีนะครับ
kick the team and
แต่ครึ่งหลังเนี่ยกลับมาได้ แล้วเกมทั้งดิออนไบลี่ทั้งบุนเดียเอง ก็
hell of a goal.
ถือว่าโดดเด่นมากขึ้น แต่สุดท้ายมันจบไม่ลง ดีนสมิธพูดถึงพื้นที่สุดท้ายหรือว่า final third ที่ทำได้ไม่ดีเลยครับ แล้วก็สมควรที่
Leave everything down the pitch and
ที่จะต้องแพ้ไปในเกมนี้ แต่เขาบอกว่าการแพ้ ห้า นัดเนี่ย ถ้าไปดูรายละเอียดต่างๆ แล้วเขาบอกว่ามันมันไม่ใช่ เกมที่แพ้แบบราบคาบแพ้แบบไร้ทางสู้ แต่มันเป็นจุดบางจุดเล็กๆที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ และแน่นอนเรื่องของเล่นบาดเจ็บเองดีนสมิธพูดถึงไว้ด้วยว่า มันก็มีโอกาสที่จะได้พักฟื้นหลังจากพักเบรกเกมทีมชาติ
At half time,
ดีนสมิธเองพูดไว้แบบนี้ไปดูสถิติหลังเกมกันหน่อยคุณผู้ชมครับ หลังเกมนี่ครับชี้ชัดเลยว่า ทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านโอกาสน้อยกว่านะครับแอสตันวิลล่าโอกาสถึง สิบสี่ ครั้ง มาจาก open play ถึง สิบเอ็ด ครั้งครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ดีนสมิธพูดถึงนะครับ โอกาสที่ว่านั้นมาจากใครบ้าง ไบลี่ สอง ครั้งครับ แม็กกิน สอง ครั้ง บุนเดีย สาม ครั้ง เอลกาซี่ สาม ครั้ง และโอลิวัตกิน สอง ครั้ง แต่ทั้งหมดนี้ไม่เป็นประตู แต่มีข่าวดีครับ มีช่วงเบรกพักทีมชาติและดีนสมิธก็หวังว่าช่วงนั้นจะกลับมาได้
And leave everything down the
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี